รอบปีที่ผ่านมาทางหมู่บ้านเราก็ได้รับการพัฒนาที่เป็นรูปธรรม เช่น การซ่อมแซมบ้าน การ ฝึกอาชีพ การศึกษา แล้วก็ได้รับการพัฒนาต่างๆ อื่นๆ อีกเยอะอีกมากมาย จึงทำให้ชาวบ้านมีการตื่นตัว เวลาที่เราลงไป หลังจากนี้พอเวลาที่เราลงไปจัดเก็บจปฐ ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลที่เป็นจริง ถูกต้องและครบถ้วนทำให้อาสาสมัครจัดเก็บจปฐอย่างเรา สามารถจัดเก็บจปฐได้ง่ายขึ้นค่ะ
หลังจากที่ได้รับข้อมูลจากการจัดเก็บข้อมูลจปทและข้อมูลต่างๆก็นำมาสู่กระบวนการของ CIA ทำให้รู้ว่าหมู่บ้านมีปัญหาที่ควรจะได้รับการพัฒนาในด้านใด ซึ่งหมู่ 7 บ้านสะพะมีข้อดีคือเรามีอปท2ส่วน ทั้งเทศบาลตำบลท่ายาง และอบตท่าคอย ข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการจัดเก็บเราก็ได้นำเสนอเข้าสู่แผนงบประมาณประจำปีของ เทศบาลและอบต ทั้งสองหน่วยงานก็รับ ข้อมูลจากเราไป แล้วก็ช่วยเหลือ ในการจัดสรรงบประมาณและการพัฒนา ทั้งในด้านการสร้างรายได้สร้างอาชีพ แล้วก็ส่งเสริมให้ ประชากรในหมู่บ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครับ
จากข้อมูลของจปทนะครับ เราได้วิเคราะห์ข้อมูล CIA ทำให้ได้เห็นว่าคุณลุงเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลุ่มของครัวเรือนเปราะบางในด้านมิติของที่อยู่อาศัย เราได้ทำการ ประสานงานระหว่างภาครัฐและเอกชน ฉะนั้นจึงเกิดการรวมกลุ่มของคนสองกลุ่ม คือกลุ่มคนที่ต้องการเรียนรู้เรื่องงานช่าง และกลุ่มคนที่ต้องการซ่อมแซมบ้าน จึงเกิดมาเป็นการบูรณาการเป็นบ้านหลังนี้ โดยการฝึกอบรมของ กลุ่มคนที่ต้องการเรียนรู้มาฝึกอบรมโดยใช้บ้านหลังนี้เป็นฐานการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ จึงทำให้คุณลุงเนี่ยมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยได้ดีขึ้น และกลุ่มคนที่ต้องการเรียนรู้ด้านงานช่างจะได้ฝึกพัฒนาฝีมือตัวเองเป็นการซ่อมแซมบ้าน ในชุมชนของตัวเองได้ดี
อันนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับที่ เราได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลจปทนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล CIA นะครับ ปรากฏว่าบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่สมควรที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องของการ จัดทำที่อยู่อาศัยนะครับ เราจึงได้ประสานในส่วนของสภาองค์กรชุมชนนำงบประมาณมาซ่อมแซมบ้านนะครับ ตามโครงการบ้านพอเพียง ซึ่งได้นำงบประมาณนะครับ มาปรับปรุงในส่วนของโครงหลังคานะครับ เพื่อให้บ้านหลังนี้สามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของเจ้าของบ้านนะครับ ท่านก็ช่วยเหลือตัวเองนำงบประมาณมาสมทบนะครับ จนบ้านหลังนี้สามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริงๆ
ปัจจุบันนะคะ ข้อมูลสารสนเทศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการนำมาใช้ประโยชน์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เนื่องจากว่าการมีข้อมูลถือว่าเป็นขุมทรัพย์อย่างหนึ่ง เพราะหากเรามีข้อมูลมากมายแต่ไม่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ มันก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนได้ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าคอยนะคะ เรามีข้อมูลที่เราจะเก็บเอง อย่างเช่นข้อมูลTechMap นะคะ ซึ่งเป็นการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคล และก็ข้อมูลครัวเรือน ข้อมูล Recap เป็นการวิจัยชุมชน และข้อมูลที่สำคัญเลยนะคะ ที่เราถือว่าเราต้องทำงานบูรณาการร่วมกันก็คือข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่ายางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจปฐ กชช2ค TPMap ข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้ค่ะ เรานำมาทำงานร่วมกันผ่านการวิเคราะห์ ผ่านกระบวนการวางแผน สู่การกำหนดนโยบายนะคะสิ่งสำคัญเลยที่เราได้นะคะ ก็คือเรามองเห็นปัญหาความยากจนที่เกิดขึ้นจากข้อมูลสารสนเทศ เราจึงได้มาพูดคุยแล้วก็กำหนดแผนสู่กิจกรรมนะคะ ปัจจุบันเราสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าคอยนะคะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เราจะเห็นว่าข้อมูลสารสนเทศเป็นสิ่งสำคัญ หากเรานำข้อมูลจากทุกหน่วยงานมาร่วมกันพัฒนา มาร่วมกันวางแผน แล้วก็สู่กิจกรรมทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนนะคะ ก็จะเกิดการพัฒนาและชุมชนจะมีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนค่ะ